โอ้ยตายแล้วต้อมหมอความ <laughs> เจ้าต้อมครับ มีหน้าว่าทำไม ไม่ไปตอนนี้ก็ จานชูต้องเดินมาแล้วครับ ต้องเดินมาช่วยแล้ว เรียบร้อยเลย ยุบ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  ตรงนั้นต้องใช้เหลี่ยมดีๆแล้ว เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างครับ ทีมงานโทหนึ่ง เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยดี เล่นท่าอีกแล้วจะต้ม เดี๋ยวให้เจ้า ยักษ์ใหญ่เราช่วยดันตุด อู้ ยุบลงไปเลย ท่าเดียวกับทอทงวันนั้นเลยครับเอ้ย เอ้ยไป เอ้ย โอเคไป เดี๋ยวเดินไปตักเอาดินแห้งครับดินแห้งตรงนี้ข้าง ถังน้ำมัน เอามาอัด ล้วงเอาดินแห้งมา ปิดหลุมก่อน ตรงนั้นก็หลุมใหญ่แล้วนะครับ หลุมที่ทอทงตกวันนั้นน่ะ ตรงนั้นต้องหาเหลี่ยมหาลายกันดีๆหน่อยนึง มายันชูมา ลมครับวันนี้ลมหนาวลมหนาว เรียบร้อย เย้เด้อเด้อ ไปไปมาทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย ทางนี้ทางนี้ เออแจ๋ว เดี๋ยวผมจะเอารถไถไป แต่งทางตรงนู้นครับ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถไถแป๊บนึงเด้อ อาจารย์ชูจะเดินไปก็เสร็จพอดีแหละอ่ะ ทำทางก่อนครับ เรียบร้อยครับ ว่าก็ทำทาง เรียบปิด ตรงนี้ก็ให้รถวิ่งย่ำเอา นะครับ ให้รถใหญ่วิ่งย่ำเอา ไปลมแรงครับลมแรงพี่น้อง ฮะ <laughs> ติดแล้วติดเต็มเลย ตอนนี้ดินก็ติดกระบะเต็มเลยครับนี่ มันไม่ลงฮะเทไงก็เทไม่ลง เดี๋ยวต้องไปจอดแซะ หลังจากเจ้าต้อม จม เอารถไถไปทำทาง ก็ให้น้องๆหลานๆเข้าไปก่อนครับ ให้เจ้านนท์กับเจ้าอาร์มเข้าก่อน จันจูก็ล้วงดินแห้งมาใส่ตรงนี้ครับ มาดูว่าผมจะเทดินออกไหม ดูว่าจะเทออกไหม ออกป่ะ ติดเต็มกระบะเลยครับ ไม่รู้ออกได้เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปจอดแซะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ